ฮะ เอามา
นี่พ่อ พ่อมาทำอะไรที่นี่นะ
ที่จริงแล้ว เราคือ
มีอะไรคะ มากันที่นี่แสดงว่ามีอะไรแปลกๆแน่ๆเลย พ่อกำลังปิดบังอะไรหนูบอกมานะคะ
เอาบ้า ตั้งใจเรื่องงานแต่งงานก่อน
จะให้ฉันตั้งใจเรื่องการแต่งงานอย่างนั้นเหรอรู้ไหมว่าข้างบนเกิดอะไรขึ้นน่ะ กนิกาเกือบตายแล้วนะ
อ๋อ
ใช่ค่ะพ่อ ก็เมื่อกี้น่ะมีคนช่วยเธอเอาไว้ทันยังไงล่ะ หนูเลยบอกไงว่ากำลังปิดบังอะไรกันก็บอกมาเลยตอนนี้ ตอนแรกก็อัชมีพี่ลาตาแล้วนี่ก็กนิกาอีกอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น พ่อคะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะคะหนูมั่นใจเลยเกิดอะไรขึ้นบอกมานะ ตอบหนูมาสิคะพ่อนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ
เอาบ้า ปัญหามันก็คือ
ผมจะบอกเธอเอง เอาบ่ ชีวิตของแกกำลังตกอยู่ในอันตราย ลูกสาวทุกคนของสเวนบาเวนก็คือกนิกาลาตาอัชมี และก็แกกำลังตกอยู่ในอันตราย
อะไรนะ นี่ มันต้องมีเหตุผลสิว่าทำไม เรา ต้องเจออะไรแบบนั้นนะ ทำไมกันนะ แล้ว ใครทำแบบนั้นกันนะ
พ่อจะบอกทุกอย่างเอง พ่อจะไม่ปิดบังอะไรทั้งนั้นแล้ว พ่อจะบอกทุกอย่าง แต่ว่า มันต้องไม่ใช่ที่นี้ เราต้องไปจากที่นี่ก่อน จะให้ใครตามเรามาที่นี่ไม่ได้ เราต้องไปกันก่อนนะ ไปเถอะ ไปเถอะ
รู้สึกดีขึ้นหรือยัง ไม่ต้องกลัวไปนะ
ทุกอย่างจะดีขึ้นไม่ต้องกลัวหรอกนะไม่ต้องกลัว นี่น้ำ ดื่มซะนะ
แล้วนี่ไฟมันไหม้ได้ยังไง
ไม่รู้เหมือนกันพ่อ ผมคิดว่าต้องมีการ เกิดการไฟฟ้าลัดวงจร แต่ถ้าแบบนั้นไฟก็ต้องดับหมดสิ
มันเกิดขึ้นเพราะว่ามีลางร้ายอะไรแน่ๆ
หายนะ แสดงว่าใต้ดิน ที่หนูเห็นในความฝันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันเกี่ยวข้องกันจริงๆอย่างนั้นน่ะเหรอ อาจจะมีวิญญาณร้ายที่ไม่พอใจเรา และทำให้เกิดหายนะ ต้องเกิดขึ้นแน่ๆเลย
ใช่ ใช่แล้วเอามา นี่ฟังนะ พ่อบอกความจริง กับแกไปหมดทุกเรื่องแล้ว แต่ว่าต้องสัญญากับพ่อ ว่าแกห้ามลงไปที่นั่นเด็ดขาด สัญญากับพ่อได้ไหม ว่าแกจะไม่ลงไปที่นั่นเด็ดขาด
พ่อคะ พ่อว่ายังไงนะ หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นมากขนาดนี้ลูกสาวบ้านนี้ต้องเจอกับอะไรขนาดนั้นพ่อจะให้หนูอยู่เฉยๆอย่างนั้นน่ะเหรอมันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกนะ
ถ้าคุณพูดถูกนะอัลบา